เรื่องเติมน้ำให้พี่แก้วอินดี้แช่ตัวไม่ใช่ปัญหา เพราะแก้วรักการแช่น้ำเป็นพิเศษ แต่ปัญหาคือเสียงปั๊มน้ำนี่แหละ แค่ได้ยินเสียงก็ทำเอาพี่แก้วสะดุ้งและสะบัดตูดหนีเข้าป่าแทบไม่ทัน รอบนี้ทั้งแม่จันและพี่ๆเจ้าหน้าที่ช่วยกันทั้งเรียกทั้งล่อด้วยของกินที่แก้วชอบ หวังดึงความสนใจเอาไว้ให้ได้ จนสุดท้ายพี่ๆเติมน้ำจนเสร็จเรียบร้อย ส่วนแก้วก็อิ่มท้องพอดี แช่น้ำก็ได้กินของอร่อยก็มีแถมมีแม่อยู่ใกล้ๆ วันดีๆของพี่แก้วอินดี้ ขอขอบคุณทุกการดูแลจากเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในและกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ
แกมานี่ลูกเดี๋ยวเขาเร่งเครื่องก็กลัวเขาอีก แกมานี่แล้ว เดี๋ยวเขาเรียกอ๋อ งั้นตำรวจเรียกขึ้นไปนู่นเลย เรียกขึ้นไปนู่นเลย มานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้โหมา นี่อยู่นี่แก้วอยู่นี่ดอง มานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวเราแป๊บนึงผมด้วยมา
ไงพ่อหนุ่ม กลับห้องคอกแล้วเหรอ ฮะ
ดามบอกไม่ต้องขับรถเอา ใส่รถมา
เขาเองเลย เฮ้ย
เขาเองเลย
หมูม่วงสุกแล้วนะพร้อมไปเขย่าหรือยัง อะไร
อันนึงลูกเดี๋ยวเราเมื่อม่วงฮะ เดี๋ยวเองเร่งเครื่องอ่ะมันจะวิ่งแน่วเลยอ่ะ หนี
ขาประจำแถวบ้าน
รอแป๊บนึงลูก
อาเจ๊ไม่ได้เมื่อคืนไม่ได้พักอยู่ไม่เลย
เอาน้ำมาลงให้ลูกขึ้นไปที่สำรวยไป
เอ้าไม่เล่นน้ำก่อนเลย
เดินอ้อมหาสำรวย รวยเรียกไปกินมะม่วงแล้วไปกินมะม่วงที่สำรวยแล้วลูก ใช่ไหม ไอจูบวมอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกหมอแต่หมออยู่เชียงใหม่ไง วิ่งกล้าๆกลัวๆกินมะม่วงเห็นไหม แล้วมะม่วงให้หน่อย ดำพี่ขอ4 เที่ยวนะ ผมเลยเอามะม่วงเราอยู่ข้างบน มันเรียกตั้งแต่3 โมงลูก ร้อนมากเลยลูก อร่อยไหม เลยไปตัดต้นกล้วยมานะ ทุกคนดูย้อยตั้งแต่ <laughs> รอบเย็น เจ้าที่ไปหาอาหารรอบเย็น อาหารตู่มาทางนี้ด้วย ไปรอบเย็นแล้วก็ <coughs> รอบดึก พี่เห็นใครเอาแตงโมมาให้แก้วไม่กินน่ะทิ้งเกลื่อนอยู่นั่นน่ะ ยืนมองหน้าเขาเอาต้นกล้วยให้ไม่เอา ดูดูโอ้
เดี๋ยวไปตัดกล้วยอีกเที่ยวหนึ่ง
ร้อนมากเลยมั้ย
เดี๋ยวไปตัดกล้วยอีกเที่ยวหนึ่ง
พักก่อนเดี๋ยวค่อยไปก็ได้ พี่ว่ามันร้อนไง <coughs> รู้ว่าสำรวยตามใจดูเดินไป ยืนรอ หุยโยนมะม่วงทิ้งด้วย แตงโมนี่ทิ้งเลย <laughs> เอาเลย เดี๋ยวก็ไปรอมันแก้วเอง รู้ว่าสำรวยตามใจ
แตงโมดีกว่ามั้ ดับร้อน
ไม่กิน
ดับร้อนแล้ว ดับร้อนก่อน
ไม่กินละ แล้วชอบเอามันแก้วให้ อมมันแก้วมาได้มันแก้วไปต่อมันแก้วสำรวยมา เดินอมมันเลยอะ <laughs>